เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข เมตตาเป็นความดีที่ทำได้ โดยไม่ต้องลงทุนหรือลงแรงใดๆ หากจะถามว่า ทำไมเราจึงควรมีเมตตาต่อผู้อื่น คำตอบก็คือ หากเราเมตตาผู้อื่น จิตใจของเราย่อมร่มเย็นเป็นสุข พูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือ หากเรามีเมตตาต่อผู้อื่น ตัวเรานั่นแหละ จะเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์สุขเป็นคนแรก ส่วนคนอื่นก็จะได้รับผลของเมตตาต่อจากเรา เมตตาแม้จะเป็นเพียงความปรารถนาหรือความคิดเฉยๆ กล่าวคือปรารถนาหรือคิดอยากให้ผู้อื่นมีความสุข แต่เมตตาเป็นคุณธรรมที่มีอานิสงส์มาก สามารถรับรู้ได้ผ่านทางภาษากาย สีหน้าและสายตาของผู้มีเมตตา ย่อมอ่อนโยนและดูเป็นมิตร เป็นที่สบายใจของผู้อยู่ใกล้ แตกต่างกับสีหน้าสายตาของผู้ไม่มีเมตตา ที่ทำให้คนใกล้ชิดรู้สึกทุกข์ใจไปด้วย อนึ่งหากเรามีเมตตา เมื่อผู้อื่นทำผิดต่อเรา เราก็พร้อมที่จะให้อภัย หากไม่มีเมตตา การให้อภัยก็เกิดขึ้นได้ยาก ทำให้ผูกใจเจ็บอยู่อย่างนั้น จิตใจของเราก็จะหมักหมมไปด้วยอารมณ์ที่เน่าเสีย ฉะนั้นเราจึงควรมีเมตตาต่อผู้อื่น เพราะอย่างน้อย เมื่อเราเมตตาผู้อื่น จิตใจเราย่อมร่มเย็นเป็นสุข